ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง อยากลองโดนการลงโทษของราชินีไหมล่ะ
ยินดีที่คุณ ที่นี่มี ยินดีด้วยสำสามารถ
ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง เงินทองไหลมา ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง อยากลอง ราชินีไหมล่ะ
ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม ทำไมทุกครั้งถึงต้องเป็นข้าด้วย
ยอมรับความหวาดกลัว
สุดยอดไปเลย
เจ้าร้ายกาจมาก
สุดยอดไปเลย
ใครกล้ามาขวางข้า
อย่าตีฉันฉันยังเด็กอยู่เลย
อย่าตีฉันส่วนที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า
อย่าตีฉันฉันยังเด็กอยู่เลย
ลาลาลา ข้าคือปลาปักเป้าลอยในเมือง
ทำไมทุกครั้งถึงต้องเป็นข้าด้วย
สุดยอดไปเลยอย่างแน่นอน
เจ้าแต่เอาแต่รังแก
ระเบิดแล้ว
ทำไมทุกครั้งถึงต้องเป็นข้าด้วย
สุดยอดไปเลย
ให้เรียบเลยสมสมทอง
ถ้วยถ้วยสมบัติทอง ถ้วยสมบัติทอง
เจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
สายฟ้าฟาด
อย่าตีฉันฉันยังเด็กอยู่เลย
พระเจ้าเจ้ารวยแล้ว
อยากลองโดนการลง
สายฟ้าพระเจ้าเจ้ารวยแล้ว
อย่าตีฉันฉันยังเด็กอยู่เลย
สุดยอดไปเลย
จากชิปกระจาย
แน่จริงก็มาสู้กับข้าสิ
เจ้าเคยเอาแต่รังแกข้า เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม
สุดยอดไปเลย
รักนิรันดร์
ไว้ชีวิตด้วยเธอ
อย่าตีฉันฉันยังเด็กอยู่เลย จากชิปกระจาย
อย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า
จากชิปกระจาย
ขึ้นเลย ตีอีกก็จะระเบิดแล้ว
อย่าตีฉันฉันยังเด็กอยู่เลย อย่าตีฉันฉันยังเด็กอยู่เลย อย่าตีฉันฉันยังเด็กอยู่เลย
สายฟ้าฟาด พระเจ้าเจ้ารวยแล้ว
ถ้วยสมบัติทอง ถ้วยสมบัติทอง
ข้าจะกลับมาแก้แค้นพวกเจ้าอย่างแน่นอน
อย่าตีฉันเลย ถ้าตีอีกก็จะระเบิดแล้ว
ออกจากกันได้ พระเจ้าเจ้ารวยแล้ว
รักนิรันดร์ เงินทองไหลมา ถ้วยสมบัติทอง
ช่วยสมบัติทอง เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม อย่าตีฉันฉันยังเด็กอยู่เลย
สหายอดทนไว้
ทะเลให้เรียบเลย ขึ้นเลย ตีปีกจะระเบิดแล้ว
พระเจ้าเจ้ารวยแล้ว
ท่านเทพเจ้าช่วยข้าด้วย
พระเจ้าเจ้ารวยแล้ว อย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นเลย
คุ้มกว่า ไม่มีใครแยกพวกเราออกจากกันได้
อย่าตีฉันฉันยังเด็กอยู่เลย
ข้าจะกลับมาแก้แค้นพวกเจ้าอย่างแน่นอน สหายอดทนไว้
Perfect
ปีกจะระเบิดแล้ว
ท่านเทพเจ้าช่วยข้าด้วย
ถ้วยสมบัติทอง ถ้วยสมบัติทอง ถ้วยสมบัติทอง
อย่าตีฉันฉันยังเด็กอยู่เลย
เงินทองไหลมา
เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม
โดนหักจริงๆไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วสุดยอดไปเลย
ข้าเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
อย่าตีฉันฉันยังเด็กอยู่เลย
ถ้วยสมบัติทอง
พระเจ้าเจ้ารวยแล้ว